สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผม watcharin DIY ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับวิธีการ ติดตั้งหลังคาในมุมของ 5 องศานะครับครับสำหรับหลังคา 5 องศานี้ก็จะเป็นทรงของโมเดิร์นนะครับสำหรับวิธีการคิด หาคำนวณว่า 5 องศา อาจจะมีเสาดั้ง รับ สะพานจันทัน ความสูงเท่าไหร่นั้น ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับหลังคาตัวหลักตัวใหญ่นี้นะครับ ก็จะทำมุมอยู่ที่ 10 องศานะครับครับ ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นหลังคาที่จะลดหลั่นลงมานะครับ ซึ่งจะทำ อยู่ที่มุม 5 องศานะครับ ในการหาค่าของ 5 องศานั้นนะครับ ก็จะให้ทีมงาน watcharin DIY ทำการวัดเลยนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งของริมที่จันทันจะวางนะครับ จนไปถึงตำแหน่งของเหล็กจันทันที่เราจะต้องทำการยกขึ้นมาเพื่อหาระดับขององศานะครับครับ ต่อไปนี้ก็ให้ทำการวัดความยาวเลยนะครับ ครับ นายช่างนัดได้เท่าไหร่นะครับ ความยาวนะครับ
4 เมตร 97ครับ
ครับก็ได้4เมตร97ใช่ไหม
ครับ
ครับได้4เมตร97นะครับ ครับก็ให้ทำการจดเอาไว้นะครับ
63 มิล
ครับ เพื่อนครับเมื่อเราได้รู้ความยาวแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับสำหรับ5 องศานั้นนะครับ ใน 1 เมตรก็เท่ากับ 0.0875 นะครับ ก็เท่ากับ8เซน7มิลนะครับ7มิลครึ่งนะครับ8เซน7มิลครึ่งฉะนั้นเราก็จะต้องทำการเอา 0.0875 นั้นไปคูณกับระยะความยาวที่ 497 นะครับ ครับก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 0.463 นะครับ ครับแสดงว่าเราจะได้ความสูงของดั้งนะครับ หลัง อาเสนะครับ จนถึงหลังเหล็กสะพานรับจันทันอยู่ที่ 46 เซน3มิลนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปให้นายช่างนัดทำการขีดวัดขึ้นไปเลยนะครับ ครับเมื่อได้ตำแหน่งดังกล่าวแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ให้ นายช่างทวัฒน์เอาสายระดับน้ำนะครับ มาทำการถ่ายระดับเข้ามายังอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งสะพานจันทันนะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อ นายช่างได้ทำการถ่ายระดับเข้าหากันนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ดูให้น้ำนิ่งสนิทดีนะครับ ว่าไงช่างนัด หาได้ไหม
เราปล่อยสายลงให้ดิ
ได้ไหมนายช่างนัด
ได้ครับ
เอานายช่างตวัดทำการขีด mark ไว้เลยนะครับในตำแหน่งที่ เป็นหลังสะพานจันทันนะครับตัวนี้นะครับครับเมื่อได้ระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ทำการขีดฉากเอาไว้นะครับ ครับเพื่อครับเมื่อได้ระดับน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการขีดจากในตำแหน่งที่ระดับน้ำได้นะครับครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการเชื่อมแปะเพื่อที่จะรับสะพานจันทันนะครับครับสำหรับสะพานจันทันนั้นนะครับก็จะเป็น ซีประกบคู่นะครับซีตัวนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 12 เซนครึ่งนะครับ สำหรับหน้าใหญ่นะครับครับฉะนั้นเมื่อเราทำการติดตั้งตั้งแต่หลังอาเสนะครับจนถึงหลังสะพานจันทันเมื่อเราได้ในระยะ ที่ต้องการแล้ว คือ 46 เซน 3 มิลนะครับ ต่อแต่นี้ต่อไปก็จะต้องให้ทำการ คำนวณสำหรับ เหล็กสะพานจันทันซึ่งอาจจะมีความสูงอยู่ที่ 12 เซนครึ่งนะครับก็ให้ทำการหักลบกันเลยนะครับ ครับ เมื่อได้ทำการหักลบกันแล้วนะครับก็แสดงว่าตั้งแต่หลังอาเสนะครับจนถึงใต้ท้องสะพานรับจันทันนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่ 33 เซน 8 มิลนะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้ทำการวัดทั้งสองด้านนะครับครับเมื่อได้ทำการวัดทั้งสองด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการเชื่อมเหล็กรองรับไว้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับด้านนี้ให้ทำการ วัดมาจากเส้นระดับน้ำนะครับให้วัดจากเส้นระดับน้ำนะครับ12 เซนครึ่งนะครับ ครับถ้าเราวัดจากหลังอาเสขึ้นไปก็จะมีความผิดเพี้ยนได้นะครับก็ให้ยึดถือในตำแหน่งของระดับน้ำที่เราได้ทำการถ่ายนะครับให้วัด 12 เซนครึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งหน้าเหล็กนะครับสำหรับสะพานจันทันนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้นำเศษเหล็กที่เราได้ทำการตัดไว้ทำการเชื่อมแปะไว้เพื่อที่จะรองรับ เหล็กสะพานจันทันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อเราได้ทำการถ่ายระดับแล้วนะครับก็จะลด ลงมาเท่ากับความ หนาหรือความสูงของหน้าเหล็กคือ 12 เซนครึ่งนะครับก็ให้ทีมงานช่าง watcharin DIY ทำการเชื่อมเหล็กแปะไว้เพื่อที่จะรองรับเหล็กสะพานจันทันนะครับซึ่งจะมีความสูงอยู่ที่ 12 เซนครึ่งนะครับครับเมื่อได้ทำการเชื่อมทั้งสองด้านแล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำการยกไปวางเพื่อที่จะเชื่อมติดเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ทำการเคาะเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ริม ของสะพานจันทันนั้นเสมอกับเสาร่างของเรานะครับ ครับของช่างนัดเสมอดีไหมเสมอดีไหม นะครับดูให้เสมอนะครับ เมื่อเสมอแล้วก็ให้ทำการ เชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับ ครับ เพื่อครับเมื่อได้ทำการวางเหล็กสะพานจันทันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นายช่างนัด ทำการเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับทั้ง4ด้าน4มุมนะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ทำการขึ้นสะพานจันทันแล้วก็ทำการเก็บเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ วางเหล็กจันทันทับบนสะพานจันทันเลยนะครับ ครับก่อนที่จะทำการวางเหล็กจันทันนั้นนะครับ ตามในแบบที่กำหนดเอาไว้นะครับ ระยะของจันทันนั้นจะมีความห่างกันอยู่ที่1 เมตรนะครับ ครับต่อไปนี้ก็ให้นายช่างนัดนะครับทำการวัด1 เมตรทำการขีดจากไว้นะครับ ครับเมื่อได้1 เมตรตรงไหนก็ให้ทำการขีดจากเอาไว้ ครับเมื่อได้ทำการขีดจากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับตัวอาเสด้านล่างนี้นะครับ ก็ได้วัดมาในตำแหน่งของ1 เมตรเช่นกันนะครับ เมื่อได้1 เมตรในตำแหน่งไหนก็ทำการขีดจากเอาไว้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ให้นำเหล็ก จันทันนะครับ ซึ่งจะเป็น 400 ลงไปวางเลยนะครับ ครับก็ให้เหล็กอยู่อีกด้านหลังของตัว C นะครับ โอเคนะครับ ทางด้านบนนะไอ้หลังเหล็ก อยู่ในแนวของเส้น100นะครับ ครับเมื่อได้แล้วให้รูดเหล็กลงมานะครับ ปล่อยหัวเหล็กลงมานะครับ ให้เหลือหัวเหล็กไว้ประมาณ3 เซนก็พอนะครับให้อยู่ในกึ่งกลางของ รอยต่อ ของสะพานจันทันไว้นะครับ โอเคไหมนายช่างนัด
โอเคครับโอเคครับ
ครับเมื่อได้ ตามที่ต้องการแล้วให้ทำการใช้แม่เหล็กประกบเอาไว้นะครับ ครับครับเมื่อได้ลักษณะตามต้องการแล้วก็ให้นำแม่เหล็กซึ่งจะเป็นมุมจาก 90 นะครับเพื่อที่จะประกบให้เหล็กจันทันของเรานั้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งของแนวดิ่งนะครับ โดยไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับได้ครับ
ดูเส้นให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ตามต้องการแล้วทั้งบนและล่างนะครับ ก็ให้ทำการเชื่อมติดเลยนะครับ ครับครับต่อไปเมื่อได้ทำการเชื่อมเหล็กจันทัน ติด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนั้นนะครับก็จะมีเหล็กสำหรับ วัดความกว้างนะครับซึ่งเหล็กตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่95เซนนะครับเพราะว่า เหล็กของเรานั้นมีความ ของหน้าเหล็กอยู่ที่5เซนนะครับเมื่อเราตัดเหล็กมาอยู่ที่95ก็แสดงว่าระยะห่างของเหล็กจันทันของเรานั้นเท่ากับ1เมตรพอดีนะครับเมื่อได้ระยะตามต้องการแล้วทั้งบนและล่างนะครับก็ให้ทำการประกบ แม่เหล็กฉากเข้าไปเลยนะครับ ครับก็ให้ดูให้ได้ฉากได้เหลี่ยมนะครับครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ โอเคไหมนายช่างทวัฒน์ โอเคไหมครับ
โอเคโอเค
ครับดูให้ละเอียดนะครับ
เอาได้แล้ว
ครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็ให้ทำการเชื่อมติดเลยนะครับเปื้อนเปื้อนครับ ครับ เพื่อนครับสำหรับหลังคาใหญ่นี้นะครับตัว บ้านนี้ก็จะทำมุมอยู่ที่10 องศานะครับครับเมื่อเราเอาเครื่องมาวัดดูนะครับก็จะให้เพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับหลังคา10 องศานี้ก็จะมีลักษณะ10 องศาแบบนี้นะครับครับสำหรับหลังคาตัวลูกหรือตัวที่ต่ำกว่านั้นอยู่ที่5 องศาเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องวัดลองไปวัดดูนะครับว่าจะได้5 องศาตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับสำหรับ หลังคาตัวต่ำนี้นะครับ ตามแบบกำหนดให้ของเราอยู่ที่5 องศานะครับเมื่อเราได้ทำการวางเหล็กจันทันแล้วนะครับก็จะวาง ดูในตำแหน่งของเครื่องวัดนะครับสำหรับเครื่องวัดนั้นก็จะได้เท่ากับ5 องศาพอดีนะครับครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับแสดงว่าการหา ค่าของสะพานจันทันนั้นนะครับสำหรับวางเหล็กจันทันก็ได้ตามแบบที่ต้องการแล้วครับครับต่อไปนี้ก็ให้ทำการติดตั้งเหล็กจันทันในจำนวน5ตัวให้แล้วเสร็จเลยนะครับเปื้อนเปื้อนครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ทำการติดตั้งเหล็กจันทันนะครับในตำแหน่งตรงนี้จำนวน5ตัวเป็นที่แล้วเสร็จนะครับครับก็จะมีหลังคาอีกตัวหนึ่งที่จะต่อเนื่องกันมาก็จะเป็นอยู่ด้านทางเข้าของอาคารนี้นะครับสำหรับในการเดินเข้ามาก็จะเป็นซุ้มหลังคาซึ่งจะมีหลังคาที่เป็นผืนเดียวกันกับหลังคาที่ได้ทำไว้ ในมุมตำแหน่งของ 5 องศาเช่นกันนะครับครับ หลังจากได้ติด สะพานจันทัน รับน้ำหนักตรงกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทำการพาดเหล็กจันทัน ครบตามจำนวนนะครับหลังจากนั้นทีมงานช่าง watcharin DIY ก็ได้ทำการติดตั้งแปนะครับการติดตั้งแปนั้นก็จะวางระยะแปนะครับจากหลังแปถึงหลังแปอยู่ที่100นะครับคือ1เมตรพอดีนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับบรรยากาศหน้างานวันนี้นะครับเพื่อนครับก็จะมีลักษณะหน้างานเป็นเช่นนี้นะครับ ครับสำหรับด้านหน้านี้ก็จะมีอาเสนะครับซึ่งจะยึดโยงกันไว้ส่วน สะพานจันทานั้นนะครับก็จะต้องมี เสาดั้งซึ่งจะมีความสูงอยู่ประมาณ8 เซนนะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับ น้ำหนักของจันทันที่จะยื่นลงมาสู่ชายคานะครับครับสำหรับวิธีการหา มุมองศานั้นนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม watcharin DIY และทีมงานทุกๆคนนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ